สามทุ่มเจอกัน ทางกลุ่ม ไลฟ์สดภาพชัดเสียงชัด อาบน้ำหอมๆหนูจะบอกนะคะบางทีถ้ามียายหรือว่ามีแม่ที่นอนแบบเหมือนอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่ที่บ้านแล้วก็ย่ำมือแรงกันบ่มีอย่างไงเพิ่นเบิ่งกับซื้อบัตรกลุ่มปิดเนี่ยล่ะเบิ่ง ย้ายเถา มันเป็นอะไรที่ดีมาก หาความสุขให้เพิ่น ขอบคุณมากค่ะเหมาแล้วเข้ากลุ่มแล้ว น่ารักที่สุด เอาดีๆเด้อ ได้พ่อ หาคนบอมัน มีพ่อหาคนซื้อให้แอนอรดีบ่ เงินเดือนออกมือใดจ้ะออกมืออื่นติ เพิ่งออกวันที่ห้า เพิ่งมือใด มืออื่นข่อยบ่ได้มาไล่เด้เนี่ย ข่อยมามือนี้ล่ะก็คือจบ ส่วนมากเขาก็ไปไล่อยู่ใน TikTok แต่ว่า TikTok เขาเอาไปลง YouTube เร็วๆเขาเอาไปลงแล้วเขาไปพาดหัวข่าวแบบเป็นตาซังแฮง โอ้มันเป็น TikTok ไอ จี เป็นหยังก็ต้องตัดไปลงว่ะบ่เข้าใจ สองพันคนขอบคุณมากค่ะ โอ้ย หมา ขอ เดี๋ยว เฮ็ดผมเลย แม่ซื้อก็ชอบเสียงขอบคุณมากค่ะสนับสนุนค่ะ ซื้อบัตรกดตรงไหนกดด้านล่างเลยค่ะพี่อ้ำ ออกแล้วจากราชการอ๋อ เข้ากลุ่มยังไงล่ะคะ กดลิงก์ด้านล่างเลยค่ะกดลิงก์ด้านล่างเลย ข้างนี้คือสั่น ข้างนั้นคือเงา เขาก็วันกินด้วย เฮ็ดงานก่อนล่ะ